ครับมากินกัน เสร็จแล้ว กลืนน้ำลายเอื้อก แห้งนี้ก็โขกเอานะครับพริกแห้งกับพริกที่ปลูก มันแห้งก็เก็บมา มาโขกนะครับนี่ข้าวคั่วครับอืม กลืนน้ำลายเอือกๆเลยครับแซ่บแซ่บ คุย หอมแดงพริกขึ้นมากับข้าวคั่วเข้ามาอืมหอมเข้ากันอีหลีเนาะ กินกะปิ แซ่บ อีกคำอีกคำ อีกคำครับผม มาครับเข้มข้นมากเลยน้ำจิ้ม ผม น้ำปลาหวานปลาร้านะครับ ก็เอามะม่วงมาจิ้มนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ เห็นเพื่อนน่าทานไหมครับเสร็จแล้วครับ อ้าม สุดยอด ทำยังไม่เสร็จก็น้ำกลืนน้ำลายอึกเอือกแล้วครับกลืนน้ำลายครับผม ดูครับ หัวกระลานบันนี้โอ้ยโอ้กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปกินยานะครับยาหมดนะครับ อ๋อ อ้าม สุดยอด เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากอีหลีครับ น้ำลายสอเลยครับเพื่อนๆ กลืนน้ำลายอึกกินก้อนบัดนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม ผมเสร็จแล้ว มาผมเสร็จแล้ว มา แซ่บแซ่บ แซ่บคัก อืม บาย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 ครับ กินก่อนเด้อครับบายบายครับแซ่บแซ่บ แซ่บเปรี้ยว อร่อยครับ หายสวงหายง่วงเลยครับมามาเพื่อนๆอร่อยครับแห้งนี้ก็โขกเอานะครับพริกแห้งก็พริกที่ปลูก มันแห้งก็เก็บมา มาโขลกนะครับนี่ข้าวคั่วครับอืม กลืนน้ำลายเอือกๆเลยครับ แซ่บแซ่บ แซ่บคัก มาม่าเพื่อนๆ โอ้ยหัวคือมาลาน
สวัสดีครับ เดี๋ยวพอจะพาไปเก็บมะม่วง
ครับ
ได้แล้วครับ น้ำพริกปลาหวานกินกันนะครับ
อะไรเราก็มีทำเองแซ่บแซ่บมาครับอีกคำดูพริกพริกสดหั่น แซ่บ กรอบครับนี่ครับแต่มันนี่ดอกไม้กระทัด กินเสร็จแล้วก็สิไป กินยาเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้องแมว กินยาครับอืม แซ่บครับปกงู แซ่บแซ่บ แซ่บคัก อืม บาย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 ครับ กินก่อนเด้อครับบายบายครับ มามาทำน้ำ น้ำจิ้ม น้ำปลาร้าน้ำพริกปลาร้านะครับ น้ำ
แค่นี้ละครับ ทานคนเดียวไม่หมด ปากปากครับผม พอแล้วครับมะม่วงน้ำพริกปลาหวานครับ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 
แซ่บแซ่บ แซ่บเปรี้ยว อร่อยครับ หายสวงหายง่วงเลยครับมามาเพื่อนๆอร่อยครับ กินก้อนบัดนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม แซ่บแซ่บ คุย หอมแดงพริกขึ้นมากับข้าวคั่วเข้ามา หอมเข้ากันอีหลีเนาะ กินกะปิ มามาทำน้ำ น้ำจิ้ม น้ำปลาร้าน้ำพริกปลาร้านะครับ น้ำเองนี้ก็โขกเอานะครับพริกแห้งก็พริกที่ปลูก มันแห้งก็เก็บมา มาโขลกนะครับนี่ข้าวคั่วครับอืม กลืนน้ำลายเอือกๆเลยครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ กะปิน้ำตาลปี๊บข้าวคั่วนะครับ พริกแห้ง พริกแห้งครับแต่มันนี่ดอกไม้กระทัด กินเสร็จแล้วก็สิไป กินยาเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้องแมว กินยาครับอืม แซ่บครับปกงู แห้งนี่ก็โขกเอานะครับพริกแห้งกับพริกที่ปลูก มันแห้งก็เก็บมา มาโขลกนะครับนี่ข้าวคั่วครับอืม กลืนน้ำลายเอือกๆเลยครับ กินก้อนบัดนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม แซ่บแซ่บ แซ่บคัก มาม่าเพื่อนๆ โอ้ยหัวคือมาลานกินก้อนบัดนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม ครับมากินกัน เสร็จแล้ว คือน้ำลายเอื้อก
สวัสดีครับ เดี๋ยวพอจะพาไปเก็บมะม่วง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
มาทำ น้ำพริกปลาหวานกินกันนะครับ
กินก้อนบัดนี้ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม อืม ครับ น่าทานไหมครับ น่าทานมาก วางหมกม่วงหมกม่วงจิ้มน้ำ น้ำปลาร้าทรงเครื่อง
แค่นี้ละครับ ทานคนเดียวไม่หมด ปากปากครับผม พอแล้วครับมะม่วงน้ำพริกปลาหวานครับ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 
ครับมากินกัน เสร็จแล้ว กลืนน้ำลายเอื้อกๆ แซ่บแซ่บ แซ่บคัก มาม่าเพื่อนๆ โอ้ยหัวคือมาลาน พริกสดหั่นนะครับพริกสดหั่นพริกสดหั่น สุดๆเลยครับแซ่บอีหลีแซ่บคัก จี๊ดจ๊าด ผสมให้เข้ากันนะครับ กะปิน้ำตา